ปักหลีสวัสดีด้วยมาจะกราบสวัสดีอีกแล้วครับ ผมวันนี้มาอยู่ที่ต้มเลือดหมู เจ พี เลยนะครับ แต่เขาไม่ได้มีดีแค่ต้มเลือดหมูนะครับ ที่ร้านเขามีข้าวขาหมูด้วย แล้วนอกจากนั้นยังมีก๋วยจั๊บอีกนะครับ แล้วยังกระเพาะปลาด้วยนะอันนี้ข้าวขาหมูเห็นไหมอื้อหือเต่งตึงน่ารับทานจริงๆเลยนะครับอ่าอันนี้กระเพาะปลานะครับ ต้องบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยทุกอย่างจริงๆ นี่ขาหมูจานเบิ่มๆแบบนี้ผมบอกเลยว่าน่ารับทานนะ ทั้งเนื้อทั้งหนังเขาอร่อยมากเลยนะครับ และพระเอกของเรานี่ต้มเลือดหมูของผมจะใส่หมูกรอบตลอดนะครับ จะสั่งใส่หมูกรอบตลอดเลยลองกินแบบผมได้เลยนะครับ นี่วันนี้เราจะมากินสองเมนูหลักของเขานะครับ เป็นต้มเลือดหมูกับข้าวขาหมูนั่นเอง ไปดูกันเลย ได้มาแล้วนะครับ นี่ต้องขอขอบคุณพระเจ้าด้วยที่มอบอาหารที่แสนอร่อยให้กับผมนะครับ บอกเลยว่าหูน่ากินมากๆ อื้อหืออืมมาคำแรกกันเลยดีกว่านี่ลองชิมน้ำก่อนนะครับ ผมบอกเลยว่าอันนี้ผมไม่ได้ปรุงนะครับฮ่าสดชื่นซะจริง ๆ เลยนะครับ ผมบอกเลยว่า นี่หมูกรอบเขากรอบกรุบๆนะฮะเอ๊ะเป็นอะไรกับหมูกรอบเนาะ <laughs> ช่องผมนี่เน้นหมูกรอบนะ ผมชอบกินหมูกรอบจริงๆนะอร่อยมากๆนะครับนะแล้วนี่ให้ดูนะฮะนี่ดูเนื้อหนังเขาแบบชิ้นใหญ่ๆนะครับน่ารับประทานนะฮะต้องบอกเลยว่าอ่าผักกาดดองเขาจะมีเห็ดหอมด้วยนะฮะนอกจากผักกาดดองเขาจะมีเห็ดหอมด้วยนี่มีผักด้วยนะครับ นี่จัดเลยนะฮะสำหรับขาหมูต้องมีหนังแน่นอนนะฮะนี่ <laughs> เราไม่กลัวอ้วนนะฮะกินไปนะฮะนี่ต้องแอมนี่นิดนึงนะฮะผักกาดดองเพื่อความเปรี้ยวนะครับตัดความเลี่ยนนะครับ นี่พระเอกของเราของข้าวขาหมูต้องน้ำจิ้มที่นี่นะฮะโอ้โหเปรี้ยวและรสชาติดีมากเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าหอมมากๆนะครับสำหรับน้ำจิ้มของเขานะครับ ก็ที่ขาดไม่ได้เลยนี่เขามีพริกกับกระเทียมให้นะ ผมเลือกเลยนะ โอ้ยตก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  <laughs> อ่านี่เนี่ยผมจะกินแบบนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นตัวผมนะก็คือจะแอมพริกเข้าไปก่อนเลยนะฮะนี่นะฮะแอมพริกเข้าไปมับงับงอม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  <laughs> คำใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ บอกเลยว่าฟินจริงๆนะครับ ผมบอกเลยว่าหอมมากๆสำหรับข้าวขาหมูเขานะครับ จะไม่ได้ออกหวานนะครับ ต้องบอกก่อนบางคนถ้าเกิดชอบหวานนะครับแล้ววันนี้ไม่ออกหวานนะครับ นี่ต้องซดน้ำซุปให้คล่องคอก่อนนี่ดูหูให้เยอะมากนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ เครื่องในของเขาเนี่ยนะฮะไม่มีกลิ่นคาวเลยดีมากๆนะฮะอ่ามาเริ่มคำแรกกันเลยดีกว่านี่เริ่มกับตับนะผมชอบกินตับมากๆเลยอ่าซัดก็เลยมับก็ให้นะ แล้วตรงนี้เป็นตำลึงนะโหต้มเลือดหมูสำหรับผมต้องตำลึงจริงๆ ฟินอะผมบอกเลยมันแบบอืมนี่ดีอ่าต้องบอกเลยดีมากๆเลยนะครับโอ้ยอ่าซดน้ำซุปคล่องคลอเลยนะครับ นี่งับข้าวเข้าไปนะครับ แล้วราคาบอกเลยว่าแตะต้องได้นะ ถ้าถูกใจถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ